อนาคตต่อจากนี้ ศรีสะเกษตัดสินใจแล้วเผยเอายังไงต่อชีวิตหลังแพ้ ไคโตะ ที่ญี่ปุ่น อนาคตในเส้นทางกำปั้นของ เจ้าแหลม ศรีสะเกษนครหลวงโปรมันนักชกวัย 38 ปีอดีตแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทสภามวยโลก WBC ยังคงเป็นที่สนใจของแฟนมวยชาวไทย โดยไฟต์ล่าสุดลองขยับขึ้นไปชกในน้ำหนักรุ่น 122 ปอนด์พบกับไคโตะยามาซากินักชกชาวญี่ปุ่นที่ซูมิโยชิคอมมิวนิตี้เซ็นเตอร์ โอซาก้าเมื่อวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งผลการแข่งขันอย่างที่ทราบกันไปแล้วว่ากำปั้นชาวไทยพลาดโดนหมัดหล่นลงไปให้กรรมการนับ 8 ก่อนลุกมาสู้ต่อจนครบ 8 ยกแต่ก็ไล่ไม่ทันแพ้คะแนนไปแบบเอกฉันท์ 74-77 73-78 และ 73-78 ภายหลังการแข่งขันศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นได้ออกมายืนยันว่าจะยังคงสู้ต่อไปและตั้งเป้าที่จะชกในรุ่นแบนตัมเวทพิกัด 118 ปอนด์เพื่อลุ้นแชมป์โลกสมัยที่ 3 ให้ได้ก่อนแขวนนวม ผมจะยังสู้ต่อแต่น้ำหนักที่อยากชกก็คือรุ่น 118 ปอนด์คิดว่าเหมาะสม และดีกว่าในรุ่น 122 ปอนด์ที่เสียเปรียบคู่ชกมาก ด้าน เสี่ยหุย สุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์ผู้จัดการใหญ่แห่งนครหลวงโปรโมชั่นก็ออกมาเผยว่าพร้อมผลักดันให้นักชกในสังกัดได้มีโอกาสลุ้นแชมป์โลกสมัยที่ 3 ต่อไป ไฟที่ผ่านมาศรีสะเกษเสียเปรียบรูปร่างมากในพิกัด 122 ปอนด์พยายามเดินต่อยเท่าไรเขาก็ไม่ยุบส่วนตัวผมพร้อมสนับสนุนต่อแต่ต้องลงมาต่อยในรุ่น 118 ปอนด์ดูจากพละกำลังและหัวจิตหัวใจยังถือว่าโอเค หนนี้เราพลาดโดนนับก่อนและขนาดตัวเล็กกว่าจึงต้องเป็นฝ่ายแพ้แต่ก็ยังกลับมาปรับปรุงแก้ไขกันได้ ก็ขอให้แฟนมวยให้กำลังใจกันต่อไป ผมกับแหลมจะสู้ไปด้วยกัน